ราษฎร นัดชุมนุมใหญ่ แปด พฤศจิกายน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนเคลื่อนขบวน ราษฎร กลุ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย นัดชุมนุมใหญ่ในวันอาทิตย์นี้ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในกรุงเทพมหานคร เวลา สิบหกนาฬิกา และเตรียมเคลื่อนขบวน แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะเดินขบวนไปยังสถานที่ใด การนัดชุมนุมใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการชุมนุมใหญ่ครั้งล่าสุดหลายสัปดาห์ ซึ่งครั้งนั้นเริ่มต้นที่แยกสามย่าน ก่อนเดินขบวนไปยื่นข้อเรียกร้องที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีบนถนนสาทรใต้ ส่วนการชุมนุมครั้งต่อไปในวันอาทิตย์ ราษฎรระบุว่ายังคงยึดมั่นข้อเรียกร้องสามข้อ ซึ่งมีการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มีผู้ร่างมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมอยู่ด้วยราษฎรยังไม่มีท่าทีลดระดับข้อเรียกร้องลงแต่อย่างใด ทั้งยังระบุอีกว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวไม่ได้เป็นตัวเลือกแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงที่จะทำไม่ได้เพราะยุคสมัยกำลังเปลี่ยนไป